สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีเรื่องของ โครงการ เมเดย์เมย์เดย์ นะครับ ซึ่งทางด้านคุณบุญเกื้อปุษะเทโว แล้วก็คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยได้ตามโครงการนี้ ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวดีเมเดย์เมเดย์บอกว่านายธนาธรออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องการปรับโครงสร้างการบินไทยแต่ผมแปลกใจต่อข้อกล่าวหาที่ผมกล่าวคุณและคุณช่อว่า หลอกลวงประชาชนไม่ให้จ่ายเงิน สามพัน บาทเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งที่ เงินนี้เป็นเงินบริจาคของประชาชนแต่พวกคุณเงียบไม่กล้าปริปากเรื่องนี้ผมจำได้ในช่วงจัดกิจกรรมเมเดย์เมเดย์ สามพัน บาททั่วหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจนคุณกับคุณช่อรวมทั้งนายปิยบุตรออกมาพูดเห็นใจประชาชนว่าจะเป็นจะตายทุกข์มากเพราะขาดรายได้ถึงขนาดขอร้องคนที่ยังพอช่วยตัวเองได้ ไม่ต้องขอเข้ามาให้คนที่เขาลำบากก่อนแต่เอาเข้าจริงๆ คุณนี่ช่างตลบตะแลงหน้าตายจริงๆจนประชาชนหลงเชื่อว่าคุณจะทำตามคำพูดแต่เมื่อได้เงินบริจาคจากประชาชนมาแล้วคนละเรื่องหนังคนละม้วน เสียชื่อนักการเมืองรุ่นใหม่หมดขนาดเงินแค่ เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น บาทคุณยังไม่โปร่งใสไม่ทำตามเงื่อนไขที่ประกาศเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนต่อไปนะฮะใครจะมาเชื่อคุณ นี่ครับ ก็ต้องบอกนะฮะ คุณหมอวรงค์ยังบอกต่อนะครับบอกว่ามีข่าวดีมาแจ้งครับมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่รักความถูกต้องชอบธรรมที่เขาบริจาคเงินให้กับเมเดย์เมเดย์เขาทราบความจริงที่คุณหลอกลวงเขาเขาติดต่อมาแล้วครับที่จะมาเป็นผู้เสียหายร่วมกับเราสำหรับประชาชนท่านใดจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้แผ่นดินติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด และ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด สอง แปด แปด เก้า หรือที่อีเมลครับวรงดี แอท ยาฮู ดอท คอม แล้วก็ใส่แฮชแท็กนะครับให้เสร็จคดีที่ศาลก่อนย้ายประเทศนะ นี่เป็นสิ่งที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้นได้เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก วันนี้นะครับแล้วก็โพสต์ภาพประกอบเป็นภาพของคุณหมอวรงค์ภาพของคุณช่อภาพของนายธนาธรแล้วก็ภาพของนายปิยบุตรนะครับ เรื่องของโครงการเมเดย์เมเดย์ก่อนหน้านี้ คุณหมอนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางด้าน นายธนาธรและก็คุณช่อพรรณิกานะครับ ซึ่งก็บอกว่าคุณปิยบุตรนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้น้อยมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณหมอวรงค์บอกว่ามีคนเนี่ยนะครับได้มาแสดงตัวแสดงตนแล้วว่าเป็นผู้บริจาคให้กับโครงการเมเดย์เมเดย์แต่ว่า โครงการนี้ไม่ได้นำเอาเงินมันเนี่ยนะครับไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์เขาก็เลยเป็นผู้เสียหายซึ่งใครที่ยังเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะฮะก็สามารถมา ร่วมกับคุณหมอวรงค์ในการดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับทางด้าน คณะก้าวหน้าโดยเฉพาะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็คุณช่อพรรณิกาตามที่คุณหมอวรงค์นั้นให้เบอร์โทรกันเอาไว้ก็สามารถติดต่อกันเข้าไปได้ตามกันต่อนะครับสำหรับโครงการเมเดย์เมเดย์ ผมว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ยาวพอสมควรนะครับในการที่จะไปตรวจสอบความจริงกันแต่มือพิฆาตจำนำข้าวลงมาดำเนินการเองจัดการเองเรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้นถ้ามีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ผมจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องครับ